มาตรงนี้ด้วยพี่ ไปไลน์
มันยังไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เสร็จแล้วไปกลุ่ม ไหนกลุ่มซุปเปอร์พี่
นั่นแหละ
เออแค่นี้เองแล้วก็แชร์ เนี่ยแล้วมันจะเป็นลิงก์ มันเป็นลิงก์แล้วน้องเข้าลิงก์แล้วเข้าโตได้เลยไม่เข้าตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องไปหานึกออกไหมแชร์หน่อยจ้าวันนี้
เนาะ
ตรงนี้สิบคนใช่ไหมในที่ดู
อะไรนะ อะไรนะ
ใช่ตรงนี้มีสิบคนใช่ไหม
เออใช่
<laughs> ช่วยแชร์อ่ะโอเคค่ะ มา
อ่าช่วยกันแชร์หน่อยจ้า
อ่ะเดี๋ยวทุกคนพี่ขอเสียงตบมือเรียกพลังก่อน เราจะปล่อยราคาพิเศษขนาดนี้อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะตบมือตัวเองหน่อยค่ะ เอ๊มาแล้วมาแล้วอ่ะน้องวิวสวัสดีลูกค้าเอาเต้นก่อนเลยนะเต้นก่อนเลยนะ
เอาวิวเต้นวิวเต้นวิวเต้น เต้นกันเต้นกัน
อย่าเลย
โอเคโอเค
เอ้ยอย่าเลย
อ่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะขอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะคุณลูกค้าค่ะสิบคนดูแล้วไม่ขายแล้วสิบคนดูไม่ขายหรอกไม่ขายหรอกสิบคนดู สิบคนดูไม่ขายแน่นอนเพราะฉะนั้นทีมงานจ๋าแชร์ให้เราหน่อยอ่ะแชร์ให้เราหน่อยแล้วก็แจ้งกลับมาด้วยเสียงพูดเสียงเพลงดังไปไหมแจ้งมาด้วยแจ้งมาด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะสิบสองคนดูแล้วเท่าไหร่จะปล่อย เท่าไหร่จะปล่อยดี ยี่สิบคนเลยนะ
มั่นใจ แคปหน้าจอส่งไลน์
สวัสดีค่ะคุณกานิกาสวัสดีค่ะเอามีใครมาอีกอย่างที่บอกวันนี้เราจะขายอะไรน้องหวิวอ่ะหนูโชว์
ขายบรีสค่ะตัวนี้
หนูเข้ามาอีกเออนี่นี่บรีสตัวนี้เลยยังไม่ทันขายเลยเห็นของแถมละ บอกเลยว่าบอกเลยว่า
แช่แช่โชว์ข้างหลังตรงๆเลยเออ
กระหน่ำกระจายแต่เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เจ๋วเล่นยูอย่าซีเรียส
ตัวนี้นะคะ
โชว์เอาของแถมเก็บกลับเลยอันนี้เป็นเป็นแถมพิเศษให้อยู่แล้ว
ค่ะ
แถมพิเศษให้อยู่แล้วอ่ะคุณลูกค้าอันนี้ของแถมมูลค่าเท่าไหร่
ยี่สิบบาทค่ะราคาปกติ
ยี่สิบบาทวันนี้ให้ฟรีๆไปเลย ฟังนะคุณลูกค้าสิบคนพอจบสิบคนบ๊ายบายกลับบ้านเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคนเร็วเท่านั้นนะตอนนี้คนดูสิบหกคนแล้วสวัสดีคุณนิด นิธินีช่วยพี่อ่านหน่อยเร็ว
นิธินี
นิธินีนะคะอ่าสิบคนเท่านั้นคุณลูกค้าในเซ็ตเราจะปล่อยคู่
มากันเรียบร้อยเนาะ <laughs>
ระหว่าง
ค่ะ
ปรับผ้านุ่มปรับผ้านุ่มเลือกสูตรได้เนาะปรับผ้านุ่มเลือกสูตรได้นะจ๊ะทีมงานโชว์สูตรทั้งหมดให้ เดี๋ยวไปเลือกสูตรที่หลังนะพี่ปูหรือยังไงดี
จ้ะได้แล้วเทศวางกะละมังก่อนก็ได้
อ่ะ
เอาวิวเต้นหน่อยวิว
เออ
อ่ะ
สายตูด
ใส่สูตรด้วยคน
ไม่เอาใส่
เร็วๆเอามา
ฮะ
อ่ะ มาคุณลูกค้า
ไหนนี่อันนี้สูตรอะไร
นะคะอ่ะพี่ปู ระหว่างรอแชร์ ระหว่างรอแชร์เต้นรอ เต้นรอ โอเคอะเดี๋ยวเราจะมาแจ้งโปรกันนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวมาโชว์สีปรับผ้านุ่มก่อนอ่ะสีแรกสีอะไร สีเขียวสีเขียว
อันตรา
สูตรอัลตร้าสูตรอัลตร้าแคร์นะจ๊ะคุณลูกค้า
เค
ปรับผ้านุ่มตัวนี้ขนาดกี่ มล. นะช่วยพี่หน่อย ห้าร้อยสี่สิบ มล. ห้าร้อยสี่สิบ มล. ปกติราคาอยู่ที่
หกสิบห้าบาท
ปกติราคาอยู่ที่ หกสิบห้า บาท วันนี้เราจะปล่อยเป็นเซตนะคะ ปรับผ้านุ่มเรามีให้ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนะคะวิวขึ้นวิวขึ้น เออ นี่ ปรับผ้านุ่มนะคะ เรามีให้ทั้งหมดสี่สีนะจ๊ะคุณลูกค้า F คู่กับผลิตภัณฑ์ซักผ้าเนาะ บรีส เอ็กเซล แบบผงอ่ะโชว์พี่หน่อยข้างบนเลยครับ เออ นี่ อ่ะ ก็เลือกสีปรับผ้านุ่มมาหนึ่งสีนะจ๊ะ แล้วก็ปรับผ้านุ่มอ่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าบรีสเอ็กเซลนะคะ ตัวนี้เราแถมแบบน้ำให้ด้วย อ่า ราคาต่อหนึ่งเซตนะคะ โอเค อ่ะทีนี้ ราคาต่อหนึ่งเซต
มันขึ้นไหมพี่
อ่ะ อันนี้วิวว่าเออ ราคาต่อหนึ่งเซตเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
วันนี้ ร้อยยี่สิบบาทจากปกติ
ร้อยหกสิบสี่บาท
หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท วันนี้เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ใครจะรับ ยังไม่พอเราลดราคาให้เนาะ เหลือ ร้อยยี่สิบ ยังไม่พอวันนี้ เราเพิ่มอะไรให้อีก โอ้โห ใบใหญ่ไหมใบใหญ่ไหม ใหญ่ไหม อันนี้ล้างอะไรคะ ล้างจาน
ล้างจานก็ได้
ใหญ่กว่าล้างจาน ซักผ้าได้ ล้างจานได้ คุณลูกค้าขา แคปให้เห็นแบบนี้ สิบคนดู นี่เลยจ้ะ F หนึ่งสองศูนย์อ่ะอยู่อ่ะ
พี่
อ่ะ โอเค แบบนี้จ้ะคุณลูกค้า เดี๋ยวแคปไปก่อน แล้วสามารถไปเลือกสูตรน้ำยาปรับผ้านุ่มทีหลังได้นะคะ ใครจะรับนะคะ พิมพ์มาว่า F หนึ่งสองศูนย์ สิบคนดูเท่านั้น เอ๊ะทำไมแรงแชร์เราน้อยมากเลยนะ
F
แชร์กันหรือยัง
หนึ่งสองศูนย์
แชร์แล้วนะ สิบคน ระหว่างนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
พี่แชร์ยังวะ
อ่ะ เดี๋ยวระหว่างรอนะคะ อ่ะ ใครจะรับนะคะ อ่ะ สิบคนดูจ้ะคุณลูกค้าขาสิบสี่คนดู โอเค เราจะปล่อยแล้วนะจ๊ะ เราจะปล่อยแล้วนะคะ เย้ มาแล้วคนแรกนะคะ คุณคันนิคา F ไปแล้วนะคะหนึ่งชุดค่ะหนึ่งชุด จัดออเดอร์ลูกจัดออเดอร์ลูก เหลืออีกกี่ชุดคะ
เลขเก้า
เหลืออีกเก้าชุดนะคะเหลืออีกเก้าชุด เหลืออีกเก้าชุด เหลืออีกเก้าชุดนะคะ ชุดแรกไปแล้ว มีอีกไหมคุณลูกค้า มีอีกไหม มีอีกไหม เอ๊ะ หรือเราต้องเพิ่มของแถม เอ๊ะ ไม่ถูกใจเหรอ จ่ายร้อยอ่ะคุณนิธิโอเค F หนึ่งสองศูนย์โอเคสองท่านแล้วเฮ้ยไม่ดีใจเลยเหรอทำไมหน้านิ่งเลย พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่นะ ลูกไก่
เย้
เดี๋ยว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 คุณคุณคุณลืมเหรอคุณค้างอยู่เหรอ
ยอดมันเยอะยอดมันเยอะ มันเยอะตกใจยอดเยอะอยู่
อะไรนะ ตกใจ ตกใจ โอเคสองท่านแล้วใครจะรับอีกง่ายๆแบบนี้คุณลูกค้าขาพิมพ์มาพิมพ์มา เอฟ หนึ่งสองศูนย์ รับไปทั้งหมดนี้เลยจบไลฟ์ไม่ให้แล้วนะคะเพราะว่าปกติกระมังตัวนี้มูลค่าก็คืออยู่ที่เท่าไหร่สามต้องซื้อเท่าไหร่สองเก้าเก้า สามเก้าเก้าถึงจะได้นะกระมังหนามากเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออยู่อีกแปดเซต เหลืออีกแปดเซตมีใครจะรับเพิ่มไหมคะ เอฟ หนึ่งสองศูนย์ เอฟ หนึ่งสองศูนย์ รับไปทั้งหมดนี้เลยแล้วก็แถมพิเศษให้ตัวนี้อีกพี่โรจน์ไปเอาเจลแอลกอฮอล์มาแถมเพิ่มอีกเร็วๆตรงประชาสัมพันธ์เนี่ยเร็วๆลูกค้ายังไม่ F เลยเหลือตั้งแปดชุด
หน้าจออีกนะ
คุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาฟังน้องใหม่นะจ๊ะฟังน้องใหม่เอาวิวทวนโปรโมชั่นหน่อย ยังไงคะอันนี้อ่า อ่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าตัวนี้เนาะราคา ปกติ
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เก้าสิบเก้าบาทขนาดแปดร้อยห้าสิบกรัม
ค่ะ
เย้ คุณกิ๊กก๊อกมาแล้วจ้ะอีกหนึ่งอันค่ะเย้ อันนี้ดีใจแล้วนะทุกคนดีใจแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไป เดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์กับพี่ปูนอกรอบนะอันนี้คือการดีใจของทีมงานซูเปอร์นะ โอ้ย โอ้ยสามชุดคุณลูกค้าขาแม่ค้ายังดีใจไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวจะพัฒนานะคะหน้าตาเรื่องของการดีใจให้มากกว่านี้นะคะโอเคอ่ะย้ำจากคุณลูกค้า
ยัง ยัง ยังเขินกล้อง
ปกติราคาเท่าไหร่วิว
ปกตินะคะ เซตนี้นะคะหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทคุณลูกค้าวันนี้จ่ายร้อยยี่สิบบาทฟังดีๆจ่ายร้อยยี่สิบบาทได้อะไรไปบ้าง
ได้บรีดนะคะ น้ำบรีดน้ำนะคะหนึ่งถุงค่ะ แล้วก็กะละมังนะคะซักผ้าอีกหนึ่งถุงค่ะ
เอาไหมพี่ เอาเอามายี่ห้อนี้เอาไหม เอาพอแล้วพอแล้วแค่นี้อ่ะ อ่ะไปต่อ ได้นี้แล้วนะ
ค่ะ
ได้แล้ว ต่อด้วยอันนี้เนาะอ่า
อันนี้นะคะ ราคาราคาปกตินะคะ
อ่า
อยู่ที่หกสิบห้าบาทค่ะ
อ่ะฮะ
ลดราคาเหลือสี่สิบสามบาท
อ่าทำไมยูไม่เข้ากล้องทำไมพี่เข้ากล้องแทนเนี่ยเอาอะไรเนี่ยเออโอเค
เขินเขินอยู่เขินอยู่
โอเคเนียนมากเลยเขาแบบดันกระมังเต็มกล้องแล้วเขาก็แบบเบียดตัวเองออกนอกจอเออเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะ
ไม่กะละมังใหญ่ไงกะละมังใหญ่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเอออ่ะ เอฟ หนึ่งสองศูนย์จากคุณลูกค้าค่ะอ้าวแล้วกระมังใบนี้แถมให้ฟรีๆไปเลย
ใช่ค่ะ
แถมให้ฟรีๆไปเลยยังไม่พออ่ะอีกอีกอีกให้อีกให้อีกเนี่ยอันนี้ก็ให้
เจล
เจลแอลกอฮอล์เบิ้ลไปอีกอ่ะแปดเซตสุดท้ายมีใครจะรับไหมคะมีใครจะรับไหมคะแปดเซตสุดท้ายเออเราจะกลับบ้านกันแค่สามเซตเนี่ยเหรอ เฮ้ยจะดีเหรอคุณลูกค้าหน้าร้าน F นะจ๊ะโปรโมชั่นนี้นะจ๊ะใครสนใจคุ้มมากแต่ขอแค่ เจ็ดท่านสุดท้ายเนาะเจ็ดท่านสุดท้ายอ่ะรออยู่เลิศค่ะ ของแถมเยอะมากเอ๊ะแต่ลูกค้าแบบเอ๊ะ ผงซักฟอกเต็มแล้วที่บ้านตุนไว้แล้วเพราะจะไม่ออกบ้านโอ้ยเอายังไงดีเอายังไงดี เอาอย่างนี้ ในเมื่อคนดูยังนิ่งอยู่ ในเมื่อคนดูยังนิ่งอยู่นะคะ อะไรนะขอความเห็นหน่อย
มีน้ำยาซักผ้าชนิดน้ำไหมคะ
มีน้ำยาซักผ้าชนิดน้ำไหม
มีมี มีแถมนี่ไง
อ๋อมีแถมไม่มีขายนะ
มีมี <laughs> เดี๋ยวเอาให้ดู
สักครู่ค่ะ
ไปเอามาขายเลยพี่ขอบคุณพี่ประสานเนี่ย เอฟ ซี แผนกซูเปอร์ของเรามาแล้วนี่ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณพี่ประสานไม่ใช้แบบผงเลยใช่ไหมอ๋อจะสนใจเป็นแบบน้ำโอเคเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่ มีใครจะรับเซตนี้เพิ่มไหมคะ เอฟ หนึ่งสองศูนย์ เอฟ หนึ่งสองศูนย์ นะจ๊ะเจ็ดท่านของพี่ประสานรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเอาวันนี้ใครสนใจผลิตภัณฑ์ของ Unilever จะ F อะไรนะคะก็ปล่อยเป็นเซตให้รับกระมังไปเลยแต่ว่าจำกัดเหลือเจ็ดชิ้นสุดท้ายเหลือเจ็ดชิ้นสุดท้ายคุณลูกค้าที่ชมอยู่ยังไม่ถูกใจสนใจเป็นตัวไหนทักมานะคะ ฮัลโหลค่ะพี่
เอียงอ๋อกระมัง
อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งพี่จะไปแล้วเหรอ อ่า พี่ก็ชวนวะพี่ปุ๊กก็อยู่กับหนูนี่ อืม
F เลยค่ะ F F เลยค่ะร้อยยี่สิบ
ฮะ
F เลย
เอ็งก็ F เร็ว เอ็ง F ล่ะ F ไปตรงไหน
กระมังสีชมพู
เยอะเป็น
เออ
สีสีชมพู
อ่าโอเคค่ะ
อันนี้กระมังสีชมพูนะคะ
มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย เอ๊ะพี่ปูหายนานมากเลยนะเนี่ย โอเคพี่ประสานรอแป๊บหนึ่งเอาคุณลูกค้าขา ไม่รับจริงๆหรอโปรโมชั่นนี้ไม่ถูกใจอ่ะหนึ่งคนสุดท้ายแถมกระมังให้สองใบคนเดียวนะ สุดๆเลย ถ้าลูกค้าไม่รับนี่คือ สงสัยจะเป็นแต่ทีมงานเราชมกันเองใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะมีลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย สิบสี่คนดูนี้คุณลูกค้าค่ะคนสุดท้ายแล้วจ่ายร้อยยี่สิบบาทได้กระมังสองอันน้องจะไปแล้วนะจ๊ะน้องจะไปแล้วแล้วก็ทิ้งไว้ให้พี่ประสานคนเดียวเดี๋ยวรอดูแลพี่ประสานแป๊บหนึ่งใครจะรับพิมพ์มาเพิ่งมาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณพี่จารุณีค่ะไม่ใช่สิจารุวรรณ
จารุวรรณ
คุณพี่จารุวรรณค่ะสวัสดีค่ะมาพี่ปูปล่อยแบบ
ใช่ สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าสองแพ็คแถมเลยเนาะ
ปกติเจ็ดสิบเก้า
อ๋อสี่สิบเก้าสองปล่อยเลยไหมพี่ปล่อยกระมังเลยไหม
อืม ฮะ จ้ะเปิดเลย
อ่ะสี่สิบเก้าสองแถมกระมังอ่ะทีมงานช่วยกัน
ห้ากลิ่น
หากินแล้วนะอ่ะ เอฟ สอง F สอง เป็นราคาเท่าไหร่ สี่สิบเก้าคูณสองเป็น
สี่สิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด
แปดสิบเก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เซตนี้เก้าสิบแปดเลือกสีได้รับกะละมังไปเลยหนึ่ง
ห้ากลิ่น
ห้ากลิ่นนะคะโชว์มาใกล้ๆหน่อยเอออย่ามาใกล้อ่ะโอเคเก้าสิบแปดบาทใครจะรับพิมพ์มา F เก้าสิบแปด รับเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าแบบน้ำสองถุงนะคะตามไปด้วยกระมัง
ไม่เรา F แล้วเรา F แล้วพอแล้ว
อีกหนึ่งชิ้นตรงนี้อันนี้ที่โชว์เยอะๆไม่ใช่ได้ทั้งหมดนะให้เลือกกลิ่นให้เลือกกลิ่นนะจ๊ะใครมีสูตรประจำอยู่แล้วนะจ๊ะเลือกสูตรได้เลย
อะไรจะ ถ้าเรา F เยอะจะเป็น ไหนนะ F ไปแล้วว่า
F เก้าสิบแปด เย้
เก้าสิบแปดค่ะ
อีกแล้ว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 
เอา เย้
โอ้ย
เอาสูตรไหนคะ
อ่ะพี่ประสานจ๋าเดี๋ยวให้พี่ประสานแคปนะจ๊ะอ่ะแอดมินรับออเดอร์นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเลือกสูตรได้คุณพี่แคปหน้าจอไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคปให้เห็นสองอันพอเออเดี๋ยวแอดมินสับสนเอออ่ะ
นี่แอดมินจะด่าไม่ได้ F ไปแล้วเนี่ย
เออไม่ใช่โอ้โห F เก้าสิบแปด ได้ไปห้าถุงงานเข้าเราเลยแล้วเนี่ยอ่ะพี่ประสานรอแคปใครจะรับแคปเลยจ้ะ F เก้าสิบแปด จ่ายเก้าสิบแปดบาทได้หมดนี้เลยนะได้หมดนี้เลยคุณพี่ประสาน F คนแรกน้องเบิ้ลเป็นเจลแอลกอฮอล์ให้ไปอีกคนแรกอ่ะแบบนี้เลยอ่ะคุ้มมาก มีอีกไหมคุณลูกค้าเซตนี้นะคะเป็นย้ำว่าเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าแบบน้ำเก้าสิบแปดบาทใครจะรับที่มา F เก้าสิบแปด F เก้าสิบแปด จำกัดให้อีก หกคนดูอีกหกท่าน F เก้าสิบแปด อีกหกท่านนะคะ นิ่งๆนิ่งๆเย้
F เก้าสิบแปดบาทสาม
โอ้โห ลูกค้า
สามชุดเลยค่ะ
คุณมั่นใจไหม
มันใจ
มั่นใจนะ
เก้าแปดสามคือ
เก้าแปดสาม
สามชุด
เดี๋ยวรอคุณจารุวรรณ confirm มา
หกถุง
สามชุดไหมคุณพี่หรือว่าพิมพ์เตลิด
เก้าสิบแปดเป็นว่า
คุณคุณพี่จารุวรรณจ๋าพิมพ์ให้พวกเราหน่อยนะจ๊ะถ้าเราเหมาอย่างนี้ก็คือหมายถึงว่าคุณลูกค้าจะจ่ายเซตนี้เก้าร้อยแปดสิบสามบาทนะ
จะ
<laughs> ติ๊บเลือดอ่ะ
สอง
อ๋อ
F อ๋อ F สอง
F เก้าสิบแปด สองโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็เป็นกระมังสองใบนะจ๊ะคุณพี่ยังไงเดี๋ยวตบตบเจลแอลกอฮอล์ไปให้เราพี่เนาะในเซตได้เจลแอลกอฮอล์ทุกคนนะคะสำหรับคน เอฟ วาย ขอบคุณค่ะคนคิดนานไม่ให้คน เอฟ วาย ให้เพิ่มนะจ๊ะ อ่ะขออีกหนึ่งคนคน F เร็วมีไหมจ๊ะคุณลูกค้าขาคน F เร็วอยู่บ้านช้อปปิ้งทางหน้าจอมือถือนะคะกับโปรโมชั่นคุ้มๆแบบนี้ให้อีกหนึ่งท่านสุดท้าย มีไหมคะมีไหมคะมีไหมคะคุณมากนะเนี่ยคุณลูกค้าน้องไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะแถมให้ทั้งหมดนี้เลยแถมให้ทั้งหมดนี้เลยคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะพี่จารุวรรณรับสองชุดคุ้มค่ามากพี่ประสานรับชุดเดียวน้อยไปน้องบอกเลยว่าน้อยไปพี่ประสานขาโปรโมชั่นนี้คุณพี่รับชุดเดียว มันไม่มีอีกแล้วนะคุณพี่ไม่มีอีกแล้วนะกว่าจะถึงรอบยูนิลิเวอร์นะคะรีลิเวอร์เอ่อยูนิลิเวอร์ได้ไลฟ์เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นแหละนะจ๊ะหมดตัวนี้รอเดือนหน้านะ ใครจะรับเพิ่มคุณลูกค้าพิมพ์มานะคะ ตอนนี้เรารับออเดอร์เพิ่มเป็นพี่ประสานแล้วก็พี่จารุวรรณนะคะ มีอีกไหมจ๊ะสิบห้าคนดู มีอีกไหมจ๊ะน้ำยาปรับผ้านุ่มอาจารย์เซตให้หน่อยอ่ะน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะตามใจมาก
น้ำยาน้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมา
ตามใจมากอ่ะปรับผ้านุ่ม ปรับผ้านุ่มอ่ะสองถุงเท่าไหร่
สี่สามแปดสิบ
แปดสิบหกแปดสิบหก
อ่ะปล่อยเหมือนกัน ปล่อยเหมือนกันอ่ะปรับผ้านุ่มสองถุงนะจ๊ะ
แปดสิบหกบาท
แปดสิบหกบาท ปล่อยเป็นเซตแบบนี้เหมือนกันแปดสิบหกบาทให้อีกสามท่าน F แปดสิบหก F แปดสิบหก ให้อีกสามท่าน ใครจะรับคุณลูกค้าค่ะพิมพ์มา F แปดสิบหก F แปดสิบหก รับไปทั้งหมดนี้เลย มีไหมเอ่ย พี่ประสานนิ่งอยู่ไม่ถูกใจหรือเปล่าเนี่ย
คนถือก็นิ่งนะ
คุณถือก็นิ่งนะเออแข่งกันนิ่งเลยไลฟ์นี้แบบเน้นนิ่งๆหน้านิ่งๆนะคะ เย้โอ้เหมาสามเลย
แปดสิบหกเมาสาม
โอเคล้ำเลือดล้ำเลือดเอาดีใจหรือยังคะ
สามชุด สามชุดเย
เย้
้
<laughs>
โอ้ย ไลฟ์สดแผนกไหนก็ไม่เท่าแผนกนี่นะเขาคือกันเบิดทุกแผนกนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
พี่ปูใช้งานน้องเยอะไปหรือเปล่า ไม่มีพลังดีใจเลย โอ้ยนะจ๊ะคุณลูกค้าเดี๋ยวไปซ้อมใหม่นะคะ
เออ
โอเคทุกอย่างแล้วค่ะแต่ถ้าดีใจนะทีมเราเนี่ยเออค่ะถ้าดีใจค่ะถ้าดีใจยังไม่ได้โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ประสานค่ะขอบคุณนะคะแคปหน้าจอแล้วทักมาทางพี่ปูพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ยัง
ยัง
แจ้ง ไอ ดี ไลน์ ไอ ดีไลน์ลูกพี่เป็นเป็นเป็นเบอร์โทรหรือเป็นอะไร
ตรงไหน
เป็นอะไรเป็นเบอร์โทร
ใส่นี่เลยใช่ไหม
เออใช่เลยเลย คุณพี่ประสานทักหาพี่ปูนะคะไม่ต้องหาแอดมินนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนรูปแบบการช้อปปิ้งใหม่แล้วเราให้หัวหน้าแผนกดูแลคุณเลยนะคะคุณสารินีนะคะจะดูแลคุณพี่ประสานโดยตรงนะจ๊ะติดขัดประการใดนะคะติดต่อคุณสารินีเดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไลน์นะคะเป็นเบอร์โทรเป็น ไอ ดี เนาะ
ใช่ใช่
ทักหา ไอ ดี ไลน์นะจ๊ะคุณพี่ประสานคุณพี่จารุวรรณจ๋า
ศูนย์แปดแปดห้าเก้าศูนย์สองสามแปด
นะจ๊ะทักไอ ดี ไลน์หาคุณปูนะจ๊ะโอเค
อันนี้นะ
แล้วก็ปักหมุดหน่อย ถูกนะพี่ผิดนะ
อืม
เออไม่ใช่เดี๋ยวหนูต้องมาปักหมุดพรุ่งนี้เออ
โอเค
โอเคค่ะ ไอ ดี ไลน์พร้อมแล้วจ้ะคุณลูกค้าทักเลยทักเลยแต่หนูรับออเดอร์เรียบร้อยแล้วเนาะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคค่ะประมาณนี้เนาะไปพวกเรา ตามธรรมเนียมถ้าเกิดการ F เราจะต้องเต้นเต้นสุดท้าย
<laughs>
เพราะว่าอันนี้มันเป็นก
อ่ะพี่ปูเต้นคนเดียวก็พอ
เต้นไป
ฎ อันนี้มันเป็นกฎเหล็กนะคะอันนี้มันเป็นกฎเหล็ก
อืมให้น้องว่างเราเต้นเปิดให้แล้ว
โอเคเอาเอาเต้นเปิดแล้วเหรอเต้นแล้วเหรอตอนไหน
เออ เต้นแล้ว
เอาพร้อมยังเราจะลาแล้วนะคุณลูกค้าค่ะอ่ะเราจะลาแล้วนะ เราจะลาแล้วนะคะ
แบบเอาทำไมทำไมให้พี่ปูเต้นใหม่ก่อน
พี่ปูตั้งแต่พี่ปูน้ำน้องหน่อย
ให้เขาเต้นเป็นสายดิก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 
โอเคขอบคุณมากที่ติดตามพวกเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ กับไลฟ์สดแผนกซุปเปอร์เซ็นเตอร์เออไม่ใช่แผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตย้ำว่าใครชอบแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ บอกเลยว่ามีทุกวันนะจ๊ะ
ทุกวัน
รอบห้าโมงเย็นมีทุกวันคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นของแถมหนักแน่หนักแน่เพราะฉะนั้นใครสนใจใครชอบนะคะช้อปปิ้งออนไลน์กับทีมไลฟ์สด Taweekit Supercenter ฝากติดตามทุกวันห้าโมงเย็นค่ะ วันนี้พวกเราไปก่อนเนาะลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ อ้าวไม่เต้นจริงเหรอ นิดนึงนิดนึง เร็ว เอาเหรออะไรนะเพิ่มเสียงให้ โอ้โห
เออเพิ่มเสียงเพิ่มเสียง
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ